หลายครั้งหลายหนครับในทาง clubgig มีคนติดต่อมาทั้ง coaching ส่วนตัวนะครับทั้งมาใน ไลน์ @clubgig นะครับ coaching ส่วนตัวมาพบเจอถึงสถานที่นะครับทางเราก็เปิดบริการนี้อยู่หลายๆคนก็มาถึงก็โอ้ยจะเลิกกับใครสักคนเนี่ยทำไมมันยากจังจะหลุดออกมาจากวงจรอุบาทนี้ได้ยังไงดีคะคุณต้องรู้วิธีคิดตรงนี้ก่อนนะครับผมจะบอกให้การที่เรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยส่วนมากนะครับเราจะเข้าไปหรือไปตกหลุมรักตรงนี้ด้วยอารมณ์แต่การที่จะออกมาคุณจะต้องมาออกมาด้วยเหตุผลเท่านั้น ถ้าคุณบอกว่าฉันจะรอให้หมดอารมณ์ไปก่อนคือหมดอารมณ์รักแล้วเนี่ยมันไม่ได้หรอกเพราะอารมณ์พวกนี้มันขึ้นมาแล้วเนี่ยบางทีมันก็อยู่กับเราไปนานยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณโกรธคุณแค้นใครสักคนหนึ่งบางทีคุณก็คบแค้นไป5ปี10ปีเลยทั้งที่คนคนนั้นเขาไม่อยู่แล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้คิดเรื่องแล้วมันยังแค้นอยู่อันนี้คืออารมณ์ความรักก็เหมือนกันนะครับหลงรักไปแล้วตกหลุมรักไปแล้วมันคืออารมณ์สิ่งเดียวที่จะนำพาชีวิตของเราออกมาจากจุดจุดนี้ได้ไม่ใช่รอให้อารมณ์รักหมดมันไม่หมดหรอกบางทีมันก็อยู่ไปของมันอย่างนั้นนั่นแหละแต่เราจะออกมาได้ด้วยเหตุผลเท่านั้นคราวนี้จะเลิกกับใครทุกคนต้องดูอะไรบ้างดู4อย่างนี้ 1. การเงิน financial ก่อนอันนี้หมายถึงแต่งงานแต่งการไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะออกจากจุดจุดนี้แต่เรื่องการเงินคุณยังต้องไปพึ่งพาเขาตลอดเวลาออกมาแล้วไม่รู้จะไปไหนไปนอนที่ไหนไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะทำยังไงพรุ่งนี้เสื้อผ้าจะใส่อะไรนะฮะแก้ไม่ได้เนี่ยบางทีคุณก็ยังออกมาไม่ได้นะความคิดที่อยากออกเป็นความคิดที่ฟุ้งซ่านเฉยๆแต่ปฏิบัติจริงแล้วทำไม่ได้ไม่มีข้าวกินผมจะบอกไว้เสมอว่าเป็นผู้หญิงนะหรือเป็นผู้ชายก็ตามถ้าคุณมีความรักแล้วอย่าเอาไปเรียกว่าพึ่งพาเขาตลอดอย่างเดียวเพราะว่าวันใดวันหนึ่งชีวิตมันเกิดเปลี่ยนผันนะครับสัจธรรมชีวิตมีจริงเรื่องการเงินนะครับถ้ามีโอกาสพยายามจะทำอะไรให้ดูเลี้ยงดูตัวเองให้ได้นะครับณปัจจุบันนี้ก่อนนะชีวิตจะปลอดภัยกว่าอันนี้แต่นี่คือข้อแรกที่คุณคิดถึงถ้าคุณจะเดินออกลองมาดูข้อที่2เวลาครับเวลาดีๆจะมีเพิ่มขึ้นไหมไหนลองคิดดูซิถ้าเกิดว่าคุณสามารถจะเดินออกมาจากตรงนี้ได้แล้วคุณจะมีเวลาในชีวิตดีๆเพิ่มขึ้นอีกบานตะไทเลยเวลาที่ต้องแทนที่จะต้องเสียไปกับการนั่งกลุ้มใจเวลาแทนที่จะเสียไปกับการทะเลาะเบาะแว้งเวลาในชีวิตที่บางทีต้องไปนั่งรอเขาถูกเขากลับบ้านมาเนี่ยนะใจเต้นตึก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 ไม่รู้นี่มันจะด่าอะไรกูอีกถ้าคุณมองแล้วว่าเฮ้ยเวลาในชีวิตฉันจะได้กลับเป็นของตัวเองอีกบานตะไทเลยแล้วเวลาเนี้ยคุณสามารถเอาไปใช้อย่างมีความสุขได้อันนี้คุณผ่านในข้อที่2เดินตามมากับผมเป็นข้อที่3สังคมอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าคนบางคนพอเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมของเขาเรียกว่า ทางฝั่งชายแล้ว ทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงของตัวเองหมดเลยนะไม่เหลือแล้วพ่อแม่ไม่ติดต่อนะครับเรียกว่าไม่คุยกับใครเลย บูชาความรักเป็นพระเจ้าไปอยู่กับเขา10 ปีรู้ตัวอีกทีโดนพวกไปมีเมียน้อยนะครับไปมีคนใหม่ สังคมยังมีอยู่ไหมนะครับแล้วสังคมเราเป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับดังนั้นผมจะบอกเสมอมีความรักแล้วอย่าทิ้งชีวิตของตัวเอง เราต้องมีสังคมของเราอะไรของเรา วันใดวันหนึ่งเกิดผิดพลาดเรายังกลับมาอยู่ใน tribe หรือในเผ่าของเราได้นะครับยังรู้สึกว่าไม่ได้สูญเสียอะไรมากมาย การจะเดินจากนั้นอาจจะต้องวางแผนสักหน่อยนะฮะไม่ใช่แบบว่าไม่มองอีลาค่าอีลมเลยทำอะไรตามใจอย่างเดียวไม่ได้แคร์เลยตรงนี้ต้องดูนิดนิดหนึ่งแต่พวกนี้เป็นเรื่องการจัดการวางแผนได้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณห้ามทำแต่ทำอย่างไรให้มันก็เรียกว่า soft landing นะครับเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวคุณเองแล้วก็ทั้งสองฝ่ายด้วย โดยที่ยังไม่เสียหน้ากัน มาสุดท้ายมาดูที่จิตใจ ผมรู้แล้วแหละมันต้องเศร้า แต่ผมอยากให้คุณ visualize ภาพ visualize ภาพคือการสร้างวาดภาพไปถึงในอนาคต ชีวิตที่เราไม่มีคนคนนี้อยู่จะเป็นอย่างไร คุณจะใช้อย่างไร คุณมอง คุณจะไปอยู่ที่ไหน คุณมองนะครับ พรุ่งนี้คุณจะทำอะไร คุณบอกเลยและสร้างภาพให้มันสนุกขึ้นมา ฉันจะไปอยู่ที่นี่ ฉันจะทำอะไรตามใจตัวเองศุกร์เสาร์ฉันออกไปเที่ยวกับเพื่อนฝูง ฉันจะไปเดทคนนั้นคนนี้ ฉันจะไปล่อนให้ทั่วโลกนะครับ เราสามารถสร้างหนังเรื่องใหม่ที่สนุกสนานได้นี่หว่าได้ด้วยตัวเราเอง ดีกว่าหนังเรื่องเก่าที่นั่งทนทุกข์จับเจ้านะครับ หาทางออกไม่เจอจนตอนนี้เป็นซึมเศร้าอยู่แล้ว ถ้าจิตใจคุณสามารถ visualize ภาพนี้ออกมาได้ และมองเห็นภาพว่านี่แหละคือหนังที่ฉันจะไปเล่นเรื่องใหม่ ฉันจะเป็นเจ้าหญิงที่ร่าเริงจะเป็นนางเอกที่มีความสุขสนุกสนานอยู่ ถ้าสี่ข้อนี้คุณครบ คุณสามารถเดินออกมาได้แต่วินาทีนี้แล้ว ที่เราต้องมา fix หรือต้องซ่อมคือเรื่องอารมณ์ที่เราตกลงไปตอนแรก เราจะดึงอารมณ์นั้นนี้ขึ้นมาอย่างไร ถ้าเป็นในทาง clubgig แนะนำคอร์สชื่อ Restart Restart จะดึงคุณขึ้นมาจากหลุมของความเจ็บปวดนะครับ จะเปลี่ยน mindset ความคิดนะครับของคุณใหม่ คุณไปเชื่ออะไรอยู่แบบหนึ่ง แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เรื่องของความรักคือคุณไปเชื่อของคนคนหนึ่งที่เขาเคยให้คำสัญญาคุณไว้วันนี้เปลี่ยนไปแล้ว คุณต้องเปลี่ยน mindset ของคุณใหม่ Restart 8 คลาส 8 ชั่วโมงจะช่วยคุณดึงคุณขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ ฟังไปเรื่อยๆ อย่าฟังรอบเดียว ฟังรอบ 2 ฟังรอบ 3 ฟังซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วคุณจะตื่นรู้ ไฟจะถูกจุดขึ้นมาทีละดวงทีละดวง แล้วคุณจะเริ่มสว่างสว่าง แล้วเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณทะลุออกมาได้ คุณจะรู้สึกเบา อยู่ดีเรานั่งคิดเองไม่ได้หรอกนะมันต้องฟัง ฟังตำราเหล่านี้ ฟังอะไรเหล่านี้ทำตามขั้นตอนรับประกัน หลายคนเอาไปแล้วบอกว่าบางคนเร็วสุดนะ 5 วันทะลุออกมาได้เลยอย่าเอาตัวเองไปจมอยู่กับความเศร้า เดินต่อกับชีวิตเราสวยๆ ถ้าทำใจยังไม่ได้ให้ Restart ช่วยคุณทักมาได้ที่ ไลน์แอด clubgig ครับผม